นี่ดูพอฝนตกหน่อยเดียวละมุดเปื้อนเต็มเลย นั่งรอ นี่มีขนมให้ แต่ให้นั่งรอ เก่งมากหนึ่งโยนนะหนึ่งสองปั๊บ เอา ดูเชื่อมากเลย หมดหายวับไปกับตา เดี๋ยวจะแย่งน้อยหน่ากินด้วยนี่
ไม่
มุดน้อยหน่าไม่ให้ น้อยหน่าไม่ให้ของน้อยหน่าเขา ไม่ต้องวนไม่มีเนี่ยเนี่ยให้หรือไม่ให้
ให้เอามา
อย่า
ให้มัน
ให้มัน นั่งรอ นั่ง มันเชื่อฟังมากเลย นั่ง ดูมันน้อยนาดูละมุดมันเชื่อฟังมากเลย มุดมานี่
มาเนี่ยนู่น
นั่งรอ ดูคางพาด คางเกยด้วย อ้าวเลยอีกอะ อิ่มแล้ววะติงั้นอะ มัฟเข้าให้เลย